ตั้งแต่เขารอบมานี่คือแบบ ตั้งแต่เข้ารอบมันนี้ทุ่มทุนสุดๆก็คือจะป่าทุกคนเข้าวินใช่ปะไม่ได้ไม่ครับทุกคนเขาปล่อยหมดเพราะเซลีเจเขาจะมีตำนานอยู่ยืนฉีกเก้าอี้ไปเลยจ้าแม่รบหลังแม่ต้องให้หนูทำอย่าทำแบบตอนอย่างนี้รู้สึกแบบกดดันน่ะตั้งตั้งแต่เข้ารอบมานี้คือแบบกลับมาซ้ำอีกครั้งค่ะ กับชาบูบารหรืนะคะ,นะคะนี่คะ่ะไม่บอกอีกต่อไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ฉันใส่ของอฉันตั้งใจถ่ายก่อนที่ฉันจะกินค่ะไม่มีความตะกาลนะคะอืออใครเขานัดกันวะแ<ม>ดัดเสื้อเอองงนะไม่นะใครเขานักอะไรกันวันนี้สีอะไรดีใครเขา,าดูกันบ้างเออไม่ได้หมูงง 得撤一番